โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วกับช่องพาไปเที่ยวนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวใต้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่วัดร่องขุ่นนั่นเองนะครับ เป็นวัดของอาจารย์เฉลิมชัยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยครับ ไปรับชมกันครับ นะครับ ก็เราเดินเข้ามาแล้วนะฮะด้านใน นักท่องเที่ยวทัวร์ลงเยอะมากครับท่านผู้ชมครับ
Je mag hier niet stoppen.
他不准停留啊！往前走，往前走。
啊，请快点，请快点，上天堂，不要挡路，快点走，快上，快上。
ถอดรองเท้าแล้วถือเข้าไปวางได้ ในนะครับทางออกอยู่ด้านหลังด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ Take off the shoe please. Carry you inside please. Inside no photo please. 请托词
บ่าวใต้ขออนุญาตไม่เข้าไปข้างในนะครับผมที่องค์พระนะครับเพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายวิดีโอนั่นเองนะครับ นะเดี๋ยวจะพา ไปรับชมแต่ละสถานที่กันนะฮะว่าเป็นประติมากรรมที่สวยสดงดงามมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคย มาเที่ยวที่นี่นะฮะก็ลองแวะมาเที่ยวกันดูนะครับ
Claro, pero porque estabas lejos.
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ทัวร์ลงเยอะมากๆครับมีชาวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่า เป็น ชาติอื่นนะฮะเป็นอังกฤษหรือว่า น่าจะมีฮ่องกงไต้หวันอะไรเงี้ย บ่าวใต้ก็ไม่แน่ใจ แต่จะเป็นฝรั่งมาเยอะกับจีนนะครับผม วันนี้ มีแดดนะครับผม ก็อากาศค่อนข้างจะร้อนนิดหน่อยนะครับสำหรับมาเที่ยววันนี้นะครับแต่ก็ยังโอเคอยู่นะครับยังพอเดินเที่ยวได้นะฮะสำหรับ วัดร่องขุ่นตอนนี้นะฮะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมครับ นี้จะเป็นแบบถ้ำจำลองนะครับเป็นถ้ำน้ำตกจำลอง นะฮะ สวยมากเลยนะครับ ในถ้ำนี้อาจารย์เฉลิมชัยเปิดให้เข้ารับชมแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเป็นช่วงเที่ยงนะครับพักเที่ยง ก็เลยยังเข้าไปไม่ได้นะ ไว้มีโอกาส ครั้งหน้านะฮะเดี๋ยวจะพาเข้าไป เที่ยวที่ ถ้ำสิงห์ของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้ถ้ำหินยังปิดอยู่นะครับผม ก็ ยังไปเที่ยวไม่ได้นะครับ หนึ่งสถานที่นะฮะที่ สวยสดงดงามมากๆเลยก็จะเป็นตรงนี้ฮะ เป็น พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ประติมากรรม ของอาจารย์เฉลิมชัยนะฮะที่เกี่ยวกับการปั้น พระพิฆเนศอะไรแบบนี้นะฮะก็มีทั้ง มีพระพิฆเนศที่อาจารย์ได้เปิดให้เช่าบูชาล่าสุดก็มีเปิดให้จองเหรียญ กันแล้วนะครับก็มีจัดจำหน่ายแล้วนะครับเมื่อไม่นานนี้เองนะครับผมใครสนใจก็มา เช่าบูชากันได้นะครับ
You can go first because of later 12 o'clock they're gonna close this museum. Picture like outside here recommend later go see inside first. Later come back the same way. Picture later inside no.
बाहेरून temple आहे, आतमध्ये ते आल्यावर ते 12ला बंद होतं.
ทอง สวยอร่ามเลยฮะทองเหลืองอร่ามสวยมากๆเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ให้นักท่องเที่ยวมาโยนเหรียญนะครับผมประจำปีเกิดนักษัตรนั่นเองนะครับผมใครเกิดปีอะไรก็โยนตรงนั้นนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะบ่าวใต้ก็ได้พามาเที่ยวนะครับที่วัดร่องขุ่นนั่นเองนะครับ ผมเป็นวัดของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับบ่าวใต้คนนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะผมสำหรับ EP หน้านะครับผมรอติดตามชมได้เลยนะครับ ว่าบ่าวใต้จะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพาไปเที่ยวด้วยนะครับบ่าวใต้ต้องขอขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ